ตรวจสอบความเข้าใจนะคะในหนังสือเรียนหน้า 184 เนาะเขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ของ 301,721 ลบ 410,856 หารด้วย 204 คูณด้วย 56 จากโจทย์มีเครื่องหมายลบ เครื่องหมายหาร และเครื่องหมายคูณ ขั้นที่ 1 เราต้องทำคูณหารก่อนนะคะ มีทั้งหารและคูณเลย จะทำยังไง เราก็ดูจากซ้ายไปไหน ขวา ฉะนั้นขั้นที่ 1 ของเราก็คือนำมาหารนะคะ เอา 410,856 หารด้วย 204 ขั้นที่ 2 นำมาคูณ และขั้นสุดท้ายนำมาลบ ขั้นที่ 3 นะ นำมาลบนะคะมาดูวิธีทำ ขอทำเป็นแนวนอนนะคะ 301721 ลบ 410856 หารด้วย 204 คูณด้วย 56 เท่ากับ จะพอไหม ขอปรับตัวหนังสือให้เล็กๆนิดนึง กลัวไม่พอ เราก็ทำอะไรก่อนลูก ทำหารก่อน ทำตรงนี้ก่อนนะคะ นอกนั้นเหมือนเดิม เท่ากับ 301721 ลบด้วย เอา 410856 หารด้วย 204 410856 หารด้วย 204 นะ 410856 หารด้วย 204 เท่ากับ 2014 นะคะ ได้ 2014 นะ 2014 แล้วเอาไปคูณด้วย 56 ฉะนั้นขั้นตอนที่ 2 เราก็จับมาทำยังไงคะ 2014 คูณ 56 เนาะ 301,721 ลบด้วย 2014 คูณด้วย 56 2014 คูณ 56 กดเท่ากับ ได้เป็น 112784 นะคะ 112 112784 เสร็จแล้วขั้นสุดท้ายเราก็นำ2ตัวนี้มาลบกันนะ 301721 ลบ 112784 321711 3 เอาไม่ใช่นะคะ เอาใหม่นะ 301721 ลบด้วย 112704 เท่ากับ 189107 ใช่ไหม คุณครูลบถูกไหมเนี่ย จำเลขไม่ได้ตั้งลบเอานะคะ 301721 ลบ 112784 1ลบ4ไม่ได้ยืมด้านหน้ามาเป็น 11 ด้านหน้าเหลือ 1 11ลบ4ได้เป็น 7 1ลบ8ไม่ได้ยืมด้านหน้ามาหลักด้านหน้ามาตรงนี้เหลือ 6 11ลบ8เหลือ 3 นะคะ 6ลบ7ไม่ได้ยืมมาอีกละ 16ลบ7ได้ 9 0ลบ2ไม่ได้ยืมมาได้ 8 9ลบ1ได้ 8 ตรงนี้โดนยืมเหลือ 2 2ลบ1ได้ 1 8 8 9 3 7 นะคะ ตอบ 188937 188937 กดดูอีกทีก็ได้ 301721 อ่ะ กดไปทีละอันเนาะ 301721 ลบอะไร 112784 112784 เท่ากับ 188937 นะคะ มาดูซิตรงไหม188937 นะ ตอบ บางโรงเรียนอาจจะให้นักเรียนบวกลบคูณหารเองนะคะ ส่วนของคุณครูให้กดเครื่องคิดเลขได้เลย ให้รู้หลักการเฉยๆว่าทำขั้นไหนก่อนนะ แต่ก็จะมีบางอันที่ให้เด็กๆบวกลบคูณหารเองนะคะ แล้วแต่คุณครูนะ ก็ตอบ นี่คือข้อที่1นะคะ เอาไม่ใช่สิ มีข้อเดียวนะ หน้า184มีข้อเดียวนะคะ ต่อไป สิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ด้านล่าง เขาบอกว่า 4,098 บวกด้วย 312 คูณ 25 หารด้วย 100 มีลำดับขั้นการคำนวณอย่างไร และได้นะคะ ไม่ใช่ดูผลลัพธ์นะ และได้ผลลัพธ์เท่าใดนะคะ อ้าว จากโจทย์เนี่ย มันมีเครื่องหมายบวกคูณหารอีกแล้ว ฉะนั้นขั้นที่1ก็ต้องเอามาทำยังไงก่อน คูณเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็เอามาหาร หารเสร็จแล้วเท่าไหร่ก็ทำจากซ้ายไปขวา ก็ค่อยเอามาบวกนะคะ คูณหารแล้วก็ค่อยบวกนะ มีวิธีอย่างไรก็เขียนว่าตอบขั้นที่1 อันนี้คือแนวการตอบนะ เขียนว่าขั้นที่ 1 นำ312คูณด้วย25เท่ากับ312คูณด้วย25เท่ากับเท่าไหร่312คูณ25 7,800นะคะ ต่อไปขั้นที่2นำผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นนี้มาทำยังไงลูกหารด้วย100ใช่ไหม นำ 7,800 มาหารด้วย100เท่ากับ78ต่อไปค่ะมี3ขั้นขั้นที่3 4,098 เป็นตัวตั้งบวกด้วย78ได้6แน่นอนหลักหน่วยทดหน้า1ได้7ทดหน้า1ได้4176ลองบวกดูนะคะข้อนี้ง่ายนะไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้ ดังนั้น4098บวก312คูณ25หารด้วย100จะเท่ากับ 4,176 นะคะ อันนี้คือแนวการตอบ